มาแล้วเรามาถึงหมู่บ้านน้ำใสแล้ว เริ่มใสตั้งแต่มานี่เลย นี่ ผ้าสีทอง ตอนนี้เราก็มาอยู่หมู่บ้านน้ำใสแล้ว น้ำใส ถึงจะเย็นไปหน่อยแต่ก็ยังไม่หมดแสงเดย์ไลท์ บรรยากาศ คนเบาบางแล้วเพราะว่าเริ่มกลับบ้านกันหมดแล้วส่วนมากก็มากลางวันแต่เรามาเย็นเพราะเราเปลี่ยนโปรแกรมจากอุโมงค์เมเปิล มาที่นี่เพราะว่าเมเปิลยังไม่เปลี่ยนสีเราก็เลย มานี่ดีกว่าตรงนี้เป็นมุมมหาชนจะเห็นนี่เต็มไปหมดเลย ถ้าอากาศดีๆจะเห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลังแต่ว่า วันนี้ เมฆมาก โอ้หน้าตาน่ากิน จากร้านเมื่อกี้ก็มี ที่นี่ร้าน
ตัวแดง
อืมถั่วแดง ถั่วแดงเจดีย์ ก็ ถ้าจะเอาแอลกอฮอล์แถวนี้ก็มี มีสองร้านของเหมือนเหมือนกัน กรรไกรตัดเล็บเจ็ดร้อยเยน สวยงามแต่ค่อนข้างจะแพง ถ้วยสวยๆ ถ้วยนี้ก็สวย นี่ อยู่อควาเรียมเลย ปลาชัดเจนมาก
ครั้งแรกเห็นปะ
โอ้โห ข้างล่างเยอะแยะเลย
ไหน
ข้างล่างก็เยอะ
อ่า
นี่แว่น เลแบน นู่นไอโฟนนู่นอีก
นี่ไอโฟน อ๋อจะแล้วไอโฟนนู่นเลยสง่าเลยนั่น
เห็นยังนู่นไอโฟนอีกเครื่องหนึ่งนู่นตรงนู้นเครื่องหนึ่งโต
โอ้โห
ไม่ไปไกลขนาดนั้น
เอากระเป๋าออกห่างกันเลย
ไปไปไกลขนาดนั้น
เอามาไว้หนูได้
ระวังโทรศัพท์ตกอ่ะ
ถ่ายรูปขึ้นหน่อยเลย เก็บโทรศัพท์โทรศัพท์ตก
แกอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะโทรศัพท์ตกเก็บเลยอ่ะ
เออลงไปลงขึ้นไปอีก
โอ้ ก็เหมือนมีคนไรตกลงด้วย
ขึ้นไปอีก
เขาจะถ่ายน้ำตรงนี้
มันว่ายวนกันอยู่
นี่ตรงนี้เลย
ว่ายวนตามเข็ม
หนึ่ง สองสาม
นาฬิกา
หัวเนี้ยคนน่าเก็บมากไอโฟน
หนึ่งสองสาม
โดดเลย <laughs>
หนูว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ลอง